ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม GTM Gamer ครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำหมัดซุปนะครับ ซึ่งการทำหมัดซุปเนี่ย มันต้อง เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนะครับ ว่าต้องใช้อะไรมั่งครับ ก่อนแรกครับ ให้เราไปเกาะร้อนนะครับ ตามผมมาเลยครับ ทุกคนยังไม่รู้นะครับว่าเกาะร้อนเป็นไหนนู่นครับอยู่ใกล้ๆเกาะต้นไม้ครับนี่ครับดูครับ โอเคครับ เราก็มาถึงเกาะร้อนกันแล้วนะครับ ซึ่งเงื่อนไขในการทำหมัดซุปเนี่ย คือเราต้อง 300 ไม้ทุกไอ้นี่เลยนะครับ ทุกหมัดเลยนะครับ หมัดสไตล์ทุกอย่างเลยครับ หมัดโลกหนึ่งครับ อันนี้ก็ 300 ครับ ต้อง 300 ครับ ผม 537 ครับ ซึ่งก็เกือบตันครับ ส่วนหมัด กังฟูคาราเต้นะครับ ใช่ปะวะ ใช่ น้ำกุ้งกังฟูครับ น้ำกุ้งนะครับ น้ำกุ้งนะครับ หมัดน้ำกุ้งนะครับ ก็ 300 ครับ นี่ผมก็ 400 แล้วครับ 400 ผมทำอะไรครับ ผมทำหมัดเงือก V2 นะครับ มันเงือก V2 มันทำได้นะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นขาไฟ ทำ 400 ทำ 400 ครับ ขาไฟทำ 400 ครับ ซึ่งขาไฟก็เป็นแบบเมื่อกี้เลยครับ ยกตัวอย่าง ส่วนหมัดมังกร V1 ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยครับ พอเรามาถึงตรงนี้นะครับ ตรงใกล้ๆโรงงานเนี่ย ก็เดินตามผมมาเลยครับ นะครับ มันจะอยู่แถวๆนี้แหละ นี่เลยครับ ซาโบนะครับ นี่คือซาโบนะครับ ซาโบที่ใช้หมัดมังกรครับ มาถึงซาโบครับ นี่คือซาโบนะครับ เราต้องใช้ fragment ประมาณ 1,500 เหมือนกันนะครับ 1,500 ครับ เห็นนั่นนะครับ ลมหายใจมังกร นี่ครับ เรามารีวิว skill เลย ส่วน skill ครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนอันนี้ครับ ก็จะเป็น skill สุดท้ายครับ ใช้ประมาณ 300 ก็พอครบทุกหมัดแล้วก็ กลับมาครับ พอตามผมมาครับ ให้ลงมาตรงนี้ครับ ให้ถ้าใครใช้ผลแข็งก็เห็นภูเขานะครับ สองลูกนะครับ นั่นแหละ ก็ไปภูเขานะครับ ถ้าใครใช้ผลบินได้บินไปก็บินเลย ให้บินไปภูเขาทางขวานะครับ ตามมาเลย ส่วนวิธีทำหมัดมังกร V2 เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปหน้านะครับ โอเค พอเรามาถึงตรงนี้นะครับ หมัดมังกร V2 ก็น่าจะใช้ประมาณ 400 ไม้ครับ ซึ่งผมก็ 400 ไม้เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่ง หมัดมังกรเนี่ย แนะนำมาว่าให้ฟาร์มโลก3จากบอสนะครับ ให้เพื่อนช่วยตีก็ได้นะครับ พอเรามาถึงตรงนี้ปุ๊บมานี่ครับ ผมจะขึ้นนี่พอทุกคนไต่ตรงนี้มาปุ๊บเดิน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 ตรงนี้มาปุ๊บมาตามผมมานะครับ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็เดินมาตรงเรื่อยๆครับเลี้ยวซ้ายครับ ก็จะเห็นรูประตูตรงนี้ครับ เข้าไปเลยครับ ก็ลงไปเลยครับ ก็จะเจอกับไอ้นี่เลยนะครับ ก็กดคุยกับมันเลย มันก็ต้อง ซึ่งมันต้องเสียประมาณ3ล้านนะครับ3ล้านเบลีครับ เงินเขียวเนี่ย3ล้าน ส่วน fragment มันไม่เสียนะครับหมัดซุปเป็นหมัดที่ตีเร็วในโลก2ครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ งั้นเราไปรีสัตว์เด้ง skill แรกนะครับ skill Z ก็ต้องให้โดนนะครับนี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ เข้าประมาณ 3,703 ครับ skill มงก็ 3999 นะครับ ส่วน skill สุดท้ายนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ โอ้ย ผม combo บ่อยเกินอ่ะซึ่งวิธีใช้หมัดซุปนะครับ กับ combo นะครับ ก็ใช้ประมาณนี้ครับ หรือว่าแต่ละคนครับก็จะไม่เหมือนกัน ของผมก็จะประมาณนี้ แล้วก็มงปุ๊บ warp แล้วก็ skill 2ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นแถบขวาให้นะครับ ไม่ใช่ดิ จะขึ้นแถบซ้ายให้ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวเพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ